ร่มสนามขนาด 2.7 เมตรค่ะทุกคนคือกว้างมากเอาไว้กางให้ลูกเล่นสระว่ายน้ำหรือจะเอาไว้กางสนามกลางแจ้งก็ได้เลยนะคะทุกคน ตัวผ้าของเขานะคะ เป็นผ้าออกฟอร์ดทุกคนกันน้ำกันฝนอย่างดีที่สำคัญคือกันแดดดีด้วยค่ะทุกคน ด้านล่างตัวฐานเนี่ยเราสามารถที่จะใส่น้ำได้นะคะตอนมามันจะมาเบาๆ แต่ว่าให้ทุกคนเนี่ยกดเปิดตรงนี้นะแล้วก็ใส่น้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวล็อกฐานร่มค่ะทุกคน ตัวร่มปรับระดับความสูงได้โดยกดที่ตรงนี้นะคะ ทุกคนอยากให้สูงเท่าไหร่ก็ปรับเอาได้เลย ตัวร่มเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยนะคะ ทุกคนตัวนี้คือแบบทนแรงลมได้ดีเลย เวลาจะกางก็หมุนแบบนี้ นี่สะดวกมากๆเลยค่ะ ใครจะตามเนี่ยเดี๋ยววิวปักพิกัดไว้ให้ ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับองศาได้ด้วยนะคะ เวลาที่เราจะปรับให้เรากดตรงนี้ค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็หมุนองศา เสร็จแล้วเราก็ปรับองศาแบบนี้ได้เลยค่ะทุกคนเขาก็จะทำการล็อกให้ แดดมาทางไหนก็คือปรับไปทางนั้นได้เลยนะทุกคน ใครจะตามเดี๋ยววิวแปะพิกัดไว้ให้กดได้เลยที่ตะกร้าค่ะ